นี่ปาล์ม เธอช่วยเป็นกุลสตรีมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ทั้งท่าเดินท่านั่งแล้วก็การไหว้ของเธอเนี่ยฮะ ไม่เคยเรียนมาเลยหรือไง และอีกอย่างนะเธอรู้ไหมวันนี้อาหารที่เธอทำแม่ฉันแสดงออกมาชัดเจนมากเลยนะว่าไม่ปลื้มไม่ปลื้ม เอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเธอกลับไปอ่ะเธอไปฝึกมารยาทแล้วก็ไปฝึกทำอาหารที่แม่ฉันชอบ แล้วเดี๋ยวเราค่อย
ฉันว่า เราเลิกกันเถอะค่ะ ฉันคิดมาตลอดนะคะว่าคุณน่ะ perfect เกินไปสำหรับฉันมากอะ ฉันเนี่ย ไม่เหมาะกับคนอย่างคุณหรอกค่ะ ฉันเลยคิดว่า คุณควรที่จะเจอคนที่ดีกว่าฉันค่ะ โชคดีค่ะ
เออ เลิกก็เลิกไปเลยถ้าคิดว่าหาให้ดีกว่าฉันก็ไปเลยแล้วอย่ามาง้อทีหลังแล้วกัน หาคนที่ดีกว่าฉันให้ได้แล้วกัน โถ่
แกบอกไปว่าแกไม่คู่ควรกับนางเนี่ยนะ นี่แกยกยอนางเกินไปหรือเปล่า
แกไม่เข้าใจหรอกยิ่งฉันยกนางให้สูงขึ้นเท่าไหร่เวลาที่นางตกลงมาเนี่ยก็จะได้เจ็บยิ่งกว่าไง
อ๋อ โอเค โอเค
โอเค เอ้ย แกเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพอดีคู่เดทฉันมาถึงแล้วอะ บาย สวัสดีค่ะ คุณคือคนที่ป้าพรทิพย์แนะนำมาใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ สวัสดีครับ
นี่เป็นข้อมูลส่วนตัวของฉันนะคะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็ถามฉันได้เลย
อ๋อครับ ส่วนนี่ ของผมครับ
อะไรเนี่ย นี่เงินเดือนของเธอทั้งเดือนเนี่ย20,000 บาทเองเหรอ แถมไม่พอไม่มีรถไม่มีบ้าน แล้วถ้าเกิดสองคนตกลงที่จะแต่งงานกันเนี่ยเธอยังจะขอค่าสินสอดจากฉันอีก300,000 บาทเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แต่เธอรู้อะไรไหมแฟนเก่าของฉันเนี่ยเงินเดือนเดือนหนึ่งอ่ะ100,000 บาท มีบ้านมีรถพร้อมทุกอย่างแถมเขาไม่เรียกเงินค่าสินสอดจากฉันสักบาทเธอรู้หรือเปล่า
งั้นก็เชิญคุณกลับไปหาแฟนเก่าของคุณเถอะนะคะ ถ้าสเปคสูงขนาดเนี้ยคุณจะมาดูตัวทำไม
ปาเม่ ปาเม่ นี่ เธอมาทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็ มานัดออกเดทไง
เดี๋ยวนะ ทำไมเธอถึงมานัดเดทได้อะ
แล้วทำไมฉันถึงไม่มีสิทธิ์มานัดเดทกับคนอื่นล่ะ
ช่างเหอะ ฉันแค่จะมาบอกเธอว่าวันก่อนที่เราเลิกกันอ่ะ ฉันอ่ะไม่ถือโทษโกรธเธอเลยนะ เราคืนดีกันเถอะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปคุยเรื่องแต่งงานกันเลยนะ โอเค
เดี๋ยวนะ ใครบอกว่าฉันอยากคืนดีกับคุณคะ คิดเองเออเองทั้งนั้นน่ะ และที่สำคัญเราสองคนก็เลิกกันแล้วด้วย ฉันไม่มีทางกลับไปคืนดีกับคนอย่างคุณแน่นอนค่ะ
ปามี่ครับ เธอช่วยใช้สมองของเธอคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนสักหน่อยหนึ่งนะปามี่ ฉันเนี่ย ทำงานอยู่บริษัท popi นะ เงินเดือนเดือนหนึ่งของฉันอะ50,000 บาท แถมฉันยังมีโอกาสที่จะเติบโตอีกไกลเลย อนาคตของฉันค่อนข้างที่จะสดใสเลย เธอจะไปหาคนที่มันดีเพียบพร้อมแบบฉันแบบเนี้ยที่ไหนอีก ไม่มีแล้วนะขอบอก
งั้นฉันก็คงจะต้องเสียใจแย่เลยสินะคะที่ปฏิเสธคุณไปเนี่ย แต่โทษทีนะ พอดีฉันชอบคนที่ภาพลักษณ์ภายนอกซะมากกว่าค่ะ และที่สำคัญเนี่ย ฉันก็ไม่ได้เดือดร้อนจนต้องไปขอเงินผู้ชาย
เฮ้ย แกหัวเราะอะไรของแก ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ นางผู้หญิงที่นั่งตรงหน้าแกเนี่ย ฉันคบมาแล้ว2 ปี ฉันทั้งจับมือ ฉันทั้งกอด ทั้งหอมแก้มมาแล้ว นี่แกยังรับได้อีกเหรอ
นี่
ไม่ต้องหรอกครับ ก็คงมีแต่พวกขี้แพ้แหละครับ ที่ไม่ยอมปล่อยวางอดีต ส่วนผมเนี่ย ก็มองแค่ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต
<laughs> โทษนะครับ พี่ชาย นี่พี่ชายโลกสวยไปหน่อยหรือเปล่า แล้วโทษทีนะ นี่พี่ชายเป็นใครเหรอครับ ชื่ออะไรอ่ะนามสกุลอะไรเหรอ ทำงานที่ไหนครับเนี่ย
ผมก็ทำงานที่บริษัทเป้าหมายเหมือนกัน
อ้าว ทำงานที่เดียวซะด้วยบังเอิญจังเลยนะครับ แล้วนี่ โทษทีนะครับ คุณมึงนี่ตำแหน่งอะไรครับเนี่ย ไม่เคยเจอหน้าเลย อ๋อ เงินเดือนเท่าไหร่หรอ จะบอกนะครับว่าจะอ้างว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทเพื่อมาหลอกผู้หญิงเขาอะครับ
ครับ ผมตำแหน่งประธานบริษัท แล้วเงินเดือนก็2 ล้าน
<laughs> ไอ้หน้าจืดครับ ไปเล่นไกลๆหน่อยนะ <laughs> ปาล์มฉันว่าเธอกับฉันอะไปเถอะ
ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วก็ ในเว็บไซต์ของบริษัทเนี่ย น่าจะมีรูปผมอยู่ ลองเปิดดูสิ
โอเค <laughs> ประธานบริษัท ประธานบริษัทจริงด้วย คุณป๊อปคุณป๊อปใช่ไหมครับ
ถ้าคุณรู้สึกว่าเงินเดือนที่คุณได้อยู่มันเยอะเกินไป จนทำให้คนที่คุณเอาไปอวดตกใจแล้วก็ งั้นเดือนหน้าเนี่ย ก็รับเงินเดือนไปแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะ แต่ถ้ารู้สึกไม่พอใจหรือว่าอยากลาออกแล้วก็ เชิญตามสบายเลย แต่ว่างานด้านนี้เนี่ย หายากเลยนะ เพราะว่าเพื่อนๆของฉันเนี่ย ก็อยู่วงการนี้กันทั้งนั้น
อ๋อ คุณป๊อปครับ คือมันไม่ใช่อย่างที่คุณป๊อปคิดเลยนะครับ คือ ล้อเล่นนะครับขำๆอะ ขำอะ
ล้อเล่น หน้าเหมือนเพื่อนเล่นเหรอคุณปาล์มครับ เราไปคุยที่อื่นดีกว่าครับ แถวนี้มันมีแต่พวกมลพิษขี้อวดนะครับ